ช่วง Update@home ยั่งยืนมั่นคง Sangudom โคมไฟ กับบริษัท Sangudom Lighting Centre จำกัด สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในช่วงของ Update@home และเมย์นะคะ ซึ่งวันนี้เราก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับโคมไฟมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ฟังกันเยอะแยะมากมายเลยค่ะ กับแขกรับเชิญพิเศษของเราในวันนี้นะคะ คุณเคลลี่ธนพัฒน์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห วันนี้นะคะพี่เคลลี่ให้เกียรติมากๆเลย มาพูดคุยเรื่องโคมไฟ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเดินเลือกซื้อโคมไฟเนอะตอนนี้ถามถึงผลงานก่อนค่ะ ว่าพี่เคลลี่มีผลงานอะไรบ้างคะ
ตอนนี้ก็เพิ่งปิดกล้องอาละครไปนะครับเรื่องวังน้ำค้าง
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็กำลังถ่ายทำลูกคาดคมแฝกภาคสองอยู่ครับ
โอ้โหสองเรื่องสองรสเลยใช่ไหมคะ
สองเรื่องก็สองอารมณ์เลยครับ เพราะว่าวังน้ำค้างนี่ก็จะออกแนวดราม่าแต่ลูกคาดนี่เราก็จะเล่นเล่นบู๊นะครับ
อือหือ
แต่จะเป็นทั้งในภาคนี้ก็จะเป็นทั้งพระเอกทั้งผู้ร้าย
อือหือ อือหือโอ้โหสองตัวอยู่ในคนเดียวเลย
ใช่
นะคะ และสำหรับการเลือกซื้อโคมไฟหรือการตกแต่งบ้านเนี่ยปกติเป็นคนที่สนใจเรื่องนี้อยู่หรือเปล่าคะ
จริงๆก็สนใจอยู่กำลังสนใจเรื่องโคมไฟเพราะว่าจริงๆแล้ว
อือหือ
ไม่ค่อยมีความรู้ทางด้านนี้
อือหือ
ก็เลยอยากอ่าก็เลยอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องโคมไฟ เราจะได้ตกแต่งบ้านอ่าจัดแสงให้ถูกต้อง
อืม อือหือแหมถ้างั้นวันนี้ดีเลยที่เราได้นัดมาเจอกันที่ Sangudom Lighting Centre สาขารังสิตนะคะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยมีเอ่อมากมายเกี่ยวกับเรื่องของโคมไฟแล้วก็เฟอร์นิเจอร์ด้วยได้เห็นแล้วเป็นยังไงชอบไหมคะ
โอ้เยอะมากครับมีมีให้เลือกเยอะมากรู้สึกว่าจะมีกี่ชั้นนะครับสี่ชั้นใช่ไหมครับ
เยอะมากเนาะ ใช่ค่ะ
เยอะจริง
แล้วก็โคมไฟใหม่ๆทั้งนั้นเลยที่เราเห็นเนี่ยนะคะ อย่างนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่เคยมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องโคมไฟก็ต้องหัดสังเกตเนาะ
ๆครับ
จากร้านจากอะไรที่เขาตกแต่งกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ
คือก็จะไปถาม
อือฮึ
คือส่วนมากเวลาผมไปทานข้าวไปพวกร้านอาหารหรือว่าไปซื้อของเราก็จะสังเกตว่า
ค่ะ
เดี๋ยวนี้นะครับทุกร้านเลยเขาจะจะมีโคมไฟ
อืม
เขาก็จะห้อยโคมไฟกันเต็มร้านเลย
อือฮึ
แต่บางทีแล้วเราก็ไปสังเกตว่าบางร้านเขาก็จะห้อยไว้เฉยๆ
อ่าฮะ
เพราะว่าบางทีโคมไฟเขาก็ไม่เปิด
อ่าฮะ
ก็ห้อยไว้ให้ฝุ่นมันเกาะเฉยๆ
อ่าฮะ
แต่โคมไฟนี้ที่สำคัญของเขาก็คือการให้แสงสว่างให้แสงที่สวยงาม
อืม ใช่ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นผมก็ไปเรียนรู้มาว่าการที่เราจะจัดแสงให้เป็นบรรยากาศอบอุ่นหรือว่าน่านั่งนี่เขาเรียกว่า lighting design
อืม
ห้องรับแขกเราก็อาจจะจัดให้มันดูอบอุ่นหน่อย
อ่า
อ่าผมคิดว่าห้องห้องทานข้าว dining room เราก็อาจจะจัดให้สว่างหน่อยทานข้าวจะได้มองหน้ากันได้
อ่าฮะ อ่าฮะ ถูกต้อง
แต่อาจจะใช้อ่าพวกไฟที่มันสามารถปรับอ่าหรี่ให้มันอ่าเป็นเขาเรียกว่า dimmer ให้
ดูนุ่มนวลเอ่อ dimmer ใช่ค่ะ
เผื่อจะให้มันมืดลงเผื่อ
อ่าฮะ
จะมีดินเนอร์โรแมนติกอะไรอย่างเงี้ย
กินข้าวเสร็จปุ๊บรี อย่างนี้หรือเปล่า <laughs> อ๋อโอเค
หรือระหว่างทานข้าวก็ได้เพื่อเพื่อได้จัดบรรยากาศใช่ไหมครับวันนี้อยากจะทานข้าวให้มันโรแมนติกหน่อยผมก็อาจจะปรับไฟให้มันอ่อนลงนิดนึง
อ่าฮะ อ่า อ่าจริงๆก็แล้วแต่สภาวะอารมณ์ของเราด้วยใช้ dimmer ก็ดีนะคะเพราะบางทีเนี่ยใช้สวิตช์เดียวเปิดปิดเนี่ยมันมันยังแข็งไปสำหรับการ
ครับ
ใช้ในเรื่องของการปรับอารมณ์เกี่ยวกับไฟเนาะ
ใช่
อือฮึ
แต่ในอีกทางหนึ่งถ้าเราไปสมมติร้านเบเกอรี่เขาก็อาจจะใช้โคมไฟที่
อ่า
อ่ากระจุมกระจิ๋มเล็กหน่อยแต่ว่ามีดีไซน์ที่เก๋หรือว่าใช้สีสันที่อ่าอ่าเข้ากับบรรยากาศของร้านเขา
อ่าฮะ ใช่ค่ะ
ส่วนมากเวลาอย่างผมเองอ่ะผมชอบไปนั่งอาจจะไปนั่งทานข้าวไปนั่งดื่มไวน์
อือฮึ ค่ะ
ผมก็จะชอบร้านที่เขามีบรรยากาศอ่า อย่างเช่นจะเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นหน่อย
อือฮึ
เวลาเรานั่งเราจะได้รู้สึกว่า
ผ่อนคลายไหม
เหมือนใช่เหมือนผ่อนคลายหรือว่าเหมือนนั่งอยู่ที่บ้านนะครับคือผมไม่ชอบอะไรที่มันจะแข็งเกินไป
เออ แหมเรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยเห็นพี่เคลลี่บอกว่าไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการใช้โคมไฟใช้แสงแต่ดูพูดสิคะแต่ละอย่างเนี่ยโอเคเลยนะแสดงว่าบ้านในอนาคตที่จะจัดตกแต่งต่อไปเนี่ยไม่ว่าต้องสวยแน่เลย
ก็คงสวยแน่นอนเพราะว่าผมจะใช้โคมไฟจากที่นี่ครับ
อ่านี่แหละค่ะเดี๋ยวยังไงรอดูนะคะบ้านของพี่เคลลี่ในอนาคตนะคะแหมวันนี้นะคะเรามีแขกรับเชิญพิเศษเป็นพี่เคลลี่นะคะมาร่วมพูดคุยกันด้วยเนี่ยก็เลยจะฝากข่าวดีค่ะถึงพี่เคลลี่รวมถึงคุณผู้ชมด้วยนะคะว่าถ้าเกิดวันนี้คุณผู้ชมมาซื้อสินค้านะคะที่ Sangudom Lighting Centre สาขาใดก็ได้นะคะครบ ห้าพัน บาทค่ะก็จะได้รับไปเลยค่ะคูปองเงินสดมูลค่า สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะหรือถ้าเกิดว่าซื้อครบ สองหมื่น บาทค่ะก็จะได้รับไปเลย gift set จากทาง Sangudom Lighting Centre นะคะเอาละค่ะบอกข่าวดีกันอย่างนี้ไว้แวะเวียนมาได้นะคะที่ Sangudom Lighting Centre สาขาใกล้บ้านคุณค่ะเอาเป็นว่าวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เคลลี่มากๆเลยนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเราเดี๋ยวยังไงเนี่ยลองเลือกซื้อกันได้นะคะเผื่อจะใช้ในการประดับตกแต่งบ้านต่อไปเนอะขอบคุณมากค่ะสำหรับวันนี้นะคะเมย์และพี่เคลลี่คงต้องลาไปแล้วละค่ะในช่วงของ
ได้ครับยินดีเลยครับขอบคุณครับ
Update@home นะคะพบกันได้ใหม่คราวหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ